บันทึก EPOPARIS วันที่ สิบเก้า จงใช้ผู้คนเป็นกระจกเงา เพื่อมองตัวตนของเราเอง วันนี้เพื่อนๆลูกสาวจะมาทำงานกลุ่มที่บ้าน ย้อนหลังไปสองวัน ลูกสาวฝากผ่านคุณแม่มาว่า พอเพื่อนหนูมา แม่พาพ่อไปเก็บในห้องนะคะ <laughs> ลูกสาวผม พาพ่อไปเก็บ อือหือ วันนี้ตอนเช้า ผมเลยบอกลูกสาวว่า เดี๋ยวพอเพื่อนหนูมา พ่อจะเข้าไปอยู่ในห้อง ไม่ต้องโผล่มาใช่ไหม สาวน้อยหัวเราะ และบอกว่าไม่ขนาดนั้นหรอกพ่อ <laughs> แล้วเราก็หัวเราะกัน ประเด็นก็ไม่มีอะไรหรอก เธอกลัวว่าเพื่อนๆจะเกรงๆ แค่นั้น พอถึงเวลา พ่อก็ไปเสนอหน้าอยู่ดี อิอิ เวลาอยู่กับเด็กๆ ผมชอบทำให้เด็กๆอารมณ์ดี ขำไปเรื่อย และมันก็ได้ผลครับ เพื่อนของลูกสาวก็อารมณ์ดี และผ่อนคลายไม่เกรง ผมคิดว่าผมต้องรู้จักเพื่อนๆของลูก และให้เพื่อนของลูกสาว รู้จักผมด้วย แค่นั้น เด็กๆนี่แหละ ที่เป็นกระจกเงาให้เราได้ดีที่สุด จงใช้ผู้คนเป็นกระจกเงา เพื่อมองตัวตนของเราเอง เคป่ะ คิดคิดไปก็ยังขำไม่หายเลย <laughs> เอาพ่อไปเก็บ